ให้ตรงนี้เลย
เนี่ยปีตอน
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากมากเลย
ไม่ดีไม่ดีครับ
ค่ะแม็ก ค่ะ ได้ก่อน
ขึ้นมาเปิดขึ้นไปเลย แบบเนี้ยนะ โอเค
ซึ่งหรือมัน การได้ไหม
เล็กเล็กกลางว่าพี่นะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะวันนี้ก็โชคดีนะคะได้มีโอกาสเจอน้องต้นนะคะก็มาถึงบ้านเลยก็อยากจะเจอตัวเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณที่ได้เจอกระเป๋าแล้วก็นำมาฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ของโลตัส
ครับผม ครับผมอาจารย์ประจำครับผม
นะคะก็ตอน ต้องแทนคำขอบคุณด้วยของเล็กๆน้อยๆนะคะค่ะแล้วก็ขออวยพรให้
ครับผม ครับ ครับผมครับ
กิจการหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ให้สมกับความดีที่มีติดตัวนะคะเพราะว่า
ครับผมครับ
ตอนที่ลงไปขอบคุณในเพจนะคะของหาดใหญ่แซ่นะคะคือติดต่อไม่ได้แล้วก็พี่ก็ไม่ได้ฝากน้องก็ไม่ได้ฝากเบอร์ไว้นะคะก็เลยลงในสื่อนั้นแล้วก็ได้รับ
ครับ ครับ ครับ
การคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายแล้วก็หลายคนรู้จักนะคะในเรื่องของคุณงามความดีก็ขอให้รักษาคุณงามความดีตรงนี้ไว้ตลอดไปแล้วขอให้เจริญเจริญนะคะ
ครับ ครับ ครับผม ครับผมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
อยู่นี่ที่อะไรก็เนี่ย
อ๋อ
ไปรออะไรอยู่นี่
ขอบคุณมาก
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณมากขับรถดีๆนะ
ครับผมครับ
ค่ะ ยังไงก็อุดหนุนน้องก็ด้วย
ครับ
ขอบคุณนะคะสื่อข่าวช่อง 9ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
เหตุการณ์เมื่อวานในตอนที่รู้ว่ากระเป๋าตังค์หายเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็พอไปเจอปั๊บเนี่ยมีคนเอามาให้เนี่ยรู้สึกยังไงครับ
คือจริงๆแล้วตอนที่ไปเนี่ยไม่รู้สึกว่ามันหายไปตอนไหนอะนะคะแล้วก็เดินเดินก็คือเดินเลือกสินค้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับลูกชายแล้วก็จับจับกับ กระเป๋าแล้วก็มันจับตัวไม่เจอนะคะไม่เจอก็ใจหายวูบเลยตกใจมากเลยเพราะว่าในกระเป๋าเนี่ย เงินไม่ได้มากหรอกค่ะแต่ว่ามันจะมีเอกสารมีบัตร ประชาชนแล้วก็มี บัตรใบขับขี่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า เออ ตกใจตอนนั้นใจลงไปอยู่ที่ตาตุ่มเลยนะคะก็ คือมูลค่าเงินไม่ได้มากแต่ว่าในยุคโควิดเนี้ยนะคะ1 บาทก็มีความหมายสำหรับเราแล้วล่ะค่ะนะคะแล้วก็ โทรบอกแฟนเพราะเดิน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 แยกกันนะคะแล้วก็แฟนบอกว่างั้นก็กลับบ้านเลยเพราะว่าคงไม่เจอแล้วมันเป็นโอกาสที่ยากมากที่เราจะเจอกระเป๋าเงินที่หายไปเนี่ยได้คืนอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะยากมากแต่ตอนนั้นในใจเนี่ยก็เดินย้อนกลับมาหาตามบริเวณที่เดินผ่านมาก็ไม่เจอไม่เจอก็หยุดคิดนิดนึงว่าด้วยความดีที่เรามีอะนะคะที่เราทำความดีมาตลอดนะคะมันต้องเจอคนดีค่ะเราคิดอยู่ในใจและมั่นใจ100%ว่า เคสอื่นไม่แน่ใจแต่เคสนี้ต้องเจอค่ะก็เลยบอกว่าตัดสินใจก่อนที่จะกลับบ้านก็คือตัดสินใจเดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็บอกเคาน์เตอร์กับพนักงานว่าเดี๋ยวถ้ามีคนเอากระเป๋าเงินมาฝากนะคะกระเป๋าตังค์ใบเล็กๆมาฝากนะคะ ช่วยโทรบอกพี่ด้วยขอเศษกระดาษหน่อยพี่จะเขียนเบอร์ให้ทีนี้พนักงานก็ สอบถามว่า ชื่ออะไรนะคะในกระเป๋ามีอะไรบ้างไหมนะคะเราก็บอกไปตามตรง เสร็จแล้วพนักงานก็เลยเอื้อมมือไปหยิบมาให้อะค่ะเราก็เห็นกระเป๋าเฮ้ย มันเป็นกระเป๋าของเราจริงๆด้วยค่ะก็ดีใจมากๆแล้วก็ ความมั่นใจที่คิดว่าจะเจอคนดีก็ถูกค่ะก็คือ100%มั่นใจว่าเราจะเจอคนดีแล้วก็ ถามกับพนักงานว่า มีเบอร์ติดต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะโทรไปขอบคุณพนักงานบอกว่าผมก็ไม่ได้ขอไว้นะคะแต่ผมถ่ายรูปไว้ก็เลยขอดูรูปในโทรศัพท์เขาแล้วก็ถ่ายมาแล้วก็ เลยคุยกับแฟนว่ามันคงจะไม่มีโอกาสที่จะขอบคุณเขาเพราะเราก็คงหาเขาไม่เจอเราก็ขออนุญาตที่จะลงสื่อในเพจของหาดใหญ่แซ่บค่ะแล้วก็ปรากฏว่าพอลงไปแล้วก็มีการกดไลค์ติดตามค่อนข้างเยอะนะคะประมาณตอนนี้ก็เกือบ 7,000 ไลค์แล้วค่ะแล้วก็มีการคอมเมนต์มาด้วยคนที่รู้จักน้องต้นนะคะเขาก็ บอกอุปนิสัยแล้วก็เรื่องของ ความดีของน้องเขามาเราก็เลยรู้สึกว่าเราโชคดีจริงๆที่ได้เจอน้อง